สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ คราวนี้เราจะมาดูเกมน่าเล่นจากทางค่าย Ubisoft กันบ้างค่ะ ถึงแม้ว่าค่ายนี้นะคะจะโดนเสียดแทงกันมายับหลายเกม แต่พวกเขาก็ไม่หวั่นนะคะ ขอส่งเกมเด็ดแห่งวงการมาประชันกันในงาน E3 2018 นี้ และวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแนะนำเกมสนุกให้เพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนจะมีเกมไหนกันบ้างนั้นต้องตามมาดูกันเลยนะคะ อันดับที่ 5 Starlink Battle for Atlas
Build the starship of your dreams with Starlink Battle for Atlas Modular Toys.
จัดว่า เป็นเกมแนว Action Adventure ตะลุยอวกาศจาก ค่าย Ubisoft ที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับเหล่า เกมเมอร์ไม่
Mixing and matching your modular toys and seeing them instantly come to life on your screen can be done in 4 easy steps.
น้อยกับรูป แบบเกมแนวใหม่ ที่ทางผู้เล่นสามารถประกอบและทำการปรับแต่งตัว ยานได้ในโลกจริง ซึ่งชิ้นส่วนดังกล่าวจะประกอบไปด้วยนักบิน
1. Install your Joy-Cons on your Starlink Battle for Atlas mount controller.
1 คนยาน 1 ลำ และอาวุธที่มีให้เลือกมากมาย
2.
เมื่อทางผู้เล่นทำการประกอบชิ้นส่วนดังกล่าว
Slide in a pilot with specific abilities you need.
ตัวยานก็จะปรากฏขึ้นมาภายในเกม
3. Clip on a starship with the distinctive rank
จริงๆให้เราได้ เห็นกันเลยค่ะโดยเกม
and wings of your choice.
นี้ทางผู้เล่นจะออกผจญภัยไปในอวกาศอันกว้างใหญ่ในระบบ
4. Plug in weapons with powerful status effects and see them appear instantly on screen.
ดวงดาวของ Atlas สถานที่ซึ่งเต็มไป ด้วยสิ่งมีชีวิตและความท้าทายมากมายที่มีความแตก
Take your game to the next level
ต่างกันถึง 7 รูปแบบ
by creating unique combinations that allow for maximum customization and that have a direct impact on your gameplay,
และสำหรับใครนะคะที่ต้องการสัมผัสรูป แบบเกมแนวใหม่ เกม นี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเกมที่คุณไม่ ควร พลาดเลยนะคะ
whether you slide in another pilot or clip on a specific weapon to take down an enemy. Good luck out there. The fate of the galaxy is in your hands.
อันดับที่ 4 Skull and Bones อีกหนึ่งเกมที่ถูกเปิดตัวในงาน E3 2018 ได้อย่างน่าสนใจกับเกมแนวแอคชั่นผจญภัย ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นกัปตันโจรสลัดที่ออกทะเลล่องเรือไปยังมหาสมุทรอันดูกว้างใหญ่ จากทะเลแคริบเบียน ไปยังมหาสมุทรอินเดีย โดยเส้นทางดังกล่าวจะเต็มไปด้วยเหล่าโจรสลัดอันดูโหดเหี้ยม ที่พร้อมจะมาบุกปล้นเรือ และขโมยทรัพย์สมบัติของคุณอย่างไร้ความปราณี อีกทั้งระบบภายในเกมนี้นะคะ ก็ถูกปรับปรุงมาจากเกม Assassin's Creed 4 Black Flag อย่างเช่นระบบการเล็งยิงปืนใหญ่ที่ดูง่ายขึ้น แถมทางผู้เล่นยังสามารถใช้ต้นหนที่คอยดูแลลาดเลาของเรือเป้าหมาย และป้อมปราการที่ยากจะเจาะทำลายได้ หากใครนะคะที่เป็นแฟนเกมแนวนี้ก็ขอแนะนำให้มาลองเล่นเกมนี้กันนะคะ อันดับที่ 3 Beyond Good and Evil 2 นับว่าเป็นเกม Action Adventure RPG ภาคต่อ ที่บอกเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปก่อนเกมภาคแรก โดยเหตุการณ์ในเกมนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 24 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เมืองอาณานิคมถูกก่อตั้งมากมาย พร้อมกับการมาของทุนเอกชนที่ต่างแข่งขันครอบครองทรัพยากร และสำหรับเกมนี้นะคะ ทางผู้เล่นสามารถผจญภัย และท่องเที่ยวไปยังดินแดนต่างๆ ภายใน System 3 ได้อย่างอิสระตามแบบฉบับเกมแนว Open World และที่น่าสนใจภายในภาคนี้นะคะ จะมาพร้อมกับโหมด Co-op ที่ทางผู้เล่นสามารถร่วมผจญภัยไปกับผู้เล่นคนอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดูน่าเล่น และน่าชวนเหล่าเพื่อนๆมาลองเล่นกันไม่น้อยเลยค่ะ อันดับที่ 2 Tom Clancy's The Division 2 อีกหนึ่งเกมภาคต่อที่เปิดตัวออกมาได้อย่างน่าตื่นตา ที่คราวนี้ทางผู้เล่นจะได้มาปฏิบัติการภายในมหานครวอชิงตันดีซีหลังจากเหตุการณ์แพร่กระจายของไวรัสในเมืองนิวยอร์กจากภาคแรกเป็นเวลา 7 เดือน ด้วยเรื่องราวดังกล่าวจึงเป็นเหตุให้เราที่เป็นเจ้าหน้าที่ดิวิชั่นจะต้องเข้ามายับยั้งและทำการปะทะกับเหล่าแก๊งขาโจที่เข้ามายึดครองเมือง เพื่อทำการทวงชิงเมืองวอชิงตันดีซีให้กลับคืนมาให้จนได้ค่ะและที่สำคัญนะคะ ภายในภาคนี้ก็ได้มีการจัดเต็มในรูปแบบเกมยิงสไตล์ Open World ที่มาพร้อมกับลูกเล่นใหม่อย่างอาวุธอันไฮเทค และระบบฟิสิกส์ที่ดูเสมือนจริง ที่ทางผู้พัฒนาขอการันตีเลยนะคะว่าตัวเกมในภาคนี้จะดูสนุกและยังได้มีการหยิบคำแนะนำของแฟนเกมมาพัฒนาในเกมภายในภาคนี้อีกด้วยนะคะ อันดับที่ 1 Assassin's Creed Odyssey กลับมาสานต่อตำนานนักฆ่าข้ามประวัติศาสตร์กับซีรีส์เกม Assassin's Creed ภาคใหม่ ที่คราวนี้จะพาผู้เล่นย้อนไปดูเรื่องราวก่อนเกมภาค Origin และพร้อมมาสวมบทบาทเป็นนักฆ่าในยุคนักรบแห่งสปาร์ตัน ที่ทางเราสามารถเลือกเล่นเป็นอเล็กเซียส หรือคาซันดรา ที่ตัวเรานั้นจะต้องทำการล่องเรือสำรวจดินแดนใหม่ๆ บวกกับการไขปริศนาตำนานกรีกโบราณ ในรูปแบบเกม Open World แถมเสริมทับด้วยระบบทางเลือกที่ทางผู้เล่นสามารถกำหนดเส้นทางการผจญภัยได้ด้วยการตัดสินใจของตนเอง และส่วนนี้นะคะมันจะส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องเกมทั้งหมดเลยค่ะ อีกทั้งระบบอาวุธและการต่อสู้ภายในเกมนี้นะคะ ยังได้มีการหยิบระบบจากเกมภาค Origin มาใส่ไว้ในเกมในภาคนี้ ที่สาวกเกมนี้ต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเกมจากค่าย Ubisoft ที่มาประชันเปิดตัวกันในงาน E3 2018 ที่พวกเราได้มาแนะนำกันค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆพวกเราก่อนใครสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ